สวัสดีครับ ผม Suphaphit Yothee ในนามของ Tv Yothee ผมจะเก็บภาพทางด้านใต้นี่คือภาพหลวงปู่มุมอินทปัญโย และผมก็ลงไปเก็บภาพที่ทำการสำนักงานกองทุนหมู่บ้าน ผมก็อยากเก็บภาพที่เป็นธรรมชาติให้มากที่สุด นี่คือหนองน้ำอยู่ฝั่งตะวันออกของที่ทำการกองทุน ก็ดูเป็นธรรมชาติดีนะครับ เพราะนั้นก็ที่เก็บน้ำประปาประจำหมู่บ้านปราสาทเยืองเหนือครับ เก็บภาพบริเวณรอบๆให้เป็นธรรมชาติที่สุด วันนี้ก็อากาศไม่ร้อน ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือที่ทำการกองทุนหมู่บ้านหมู่ 1ครับ ก็นับว่าเป็นผสมผสานไฮเทคโนโลยี ก็ผสมผสานกับธรรมชาติดีกลมกลืนสีขาวสำนักงานชั้นเดียว นี่ก็ด้านหน้าอาจจะมีการมาทำกิจกรรมพิเศษ นี่คือกองทุนหมู่บ้านก็สวยงามดีภูมิฐาน ผมจะโพสต์ภาพรอบๆก็โทนสีขาว อันนี้ก็ประตูสีดำครับนี่คือข้างในครับ ไม่มีฝ้าก็ปกติดีครับ อันนี้ก็ด้านหน้าครับ ด้านหน้า ตอนนั้นก็เห็นภาพหลวงปู่ ที่ผมโพสต์ให้ดูตั้งแต่ตอนแรกครับ นี่คือฝั่งตะวันออกก็มีหนองน้ำ ก็เด่นสง่า ภาพสีขาวตัดกับพื้นผิวธรรมชาติทำให้อาคารนี้หรือว่าสำนักงานนี้มีจุดเด่นขึ้น ก็ความกว้างพอสมควรนะกระทัดรัดดี ด้านความสูงจากพื้นก็ประมาณ 20 เซน ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมอยากจะมาเก็บภาพไว้ ด้านหน้ามาทำกิจกรรม ออกกำลังกาย มาเต้นออกกำลังกายยืดเส้นยืดสาย เพื่อบำรุงสุขภาพ อันนี้คือข้างหน้าครับก็เด่นสง่า นี่คือที่ทำการกองทุนหมู่บ้าน หมู่ 1บ้านปราสาทเยอเหนือ ผมขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับช่วยกดติดตามด้วยนะครับ